สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นนะฮะในที่ในสูตรนี้นะก็จะเป็นในที่ในสูตรสามตัวนะครับในงวดที่แล้วก็สามตัวเกือบไปแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็สามตัวไม่เข้าก็ยังถือว่าโอเคนะครับตัดสองตัวเนาะอ่าถ้าจับจัดคู่ไปก็มีไม่กี่ตัวนะครับก็ลองนำไปจับกันนะกับในสูตรอื่นนะครับแล้วในคลิปนี้ก็จะมาดูในสองสูตรนี้นะครับเนาะอ่าแล้วก็สูตรนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่านะครับในสองตัวเด่นตัวเนี้ยก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็มาชนกันสี่กับห้าแบบเนี้ยอ่าก็แสดงว่าเน้นสี่กับห้านะครับอ่ะมาเปรียบเทียบกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสองสูตรนี้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับหรือบางท่านจะไปรอดูรอติดตามกันนะครับสำหรับในที่ในชุดสรุปนะครับชุดสรุปในงวดที่แล้วก็อ่ะมาในสองหกหกสองนะครับแต่แต่ดูแบบนี้มันมันก็เยอะไปนะครับแต่ถ้าไปดูตามสูตรเนี่ยก็เอาสูตรมาจับมาตัดกันนะครับก็จะได้ไม่กี่คู่เองนะครับก็พยายามดูในสูตรด้วยนะครับควบคู่กันไปนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะฮะเอาสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะเนาะสูตรนี้อ่านะครับสูตรนี้กันก่อนเลยว่าจะได้นะฮะในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ หนึ่งศูนย์นะครับหกสองห้าสี่ หนึ่งศูนย์หกสองห้าสี่นะฮะอ่านะฮะรู้สึกว่าตรงนี้ก็หลุดมา วันนี้ก็หลุดเนาะอืมนะฮะก็ไปเข้าในตัวเด่นสองตัวนะครับเนาะ เนี่ยมีสี่มีห้านี่ เนาะอ่ามาดูวิธีการนะครับคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับเป็นสูตรเดิมนะครับเนาะอ่าใช้สูตรเดิมกันก่อน นี่เป็นสูตรสามตัว สี่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะโอเคนะครับเนาะเราก็จะมาดูนะครับเนาะอ่ะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับมาหานะครับหนึ่งศูนย์ หกสองห้าสี่ หนึ่งศูนย์หกสองห้า สี่นะครับอ่ะเราก็จะมาหานะครับในที่ในหลักสิบกันก่อนเลยนะครับตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเราจะนำในที่ในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะ แล้วก็หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ หลักหน่วยก็จะคูณด้วยสองนะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสอง ห้า สองเป็นสิบนะครับเนาะ อ่าสี่ สองเป็นแปดนะครับก็จับบวกกันไปตัดศูนย์ ตัดศูนย์ไปนะครับก็จะเหลือแปดนะฮะเนาะ อ่าแปดเพิ่มแต้มไปนะครับจากแปดก็จะเป็นเก้าเนาะอ่างวดที่แล้วสี่เพิ่มไปเป็นห้าได้แปดกับเก้านะครับเนาะส่วนในตัวเด่นอีกสี่ตัวนะครับเราจะนำในหลักแสน คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับหนึ่ง เก้าได้เก้าอ่านำเก้าตัวนี้นะครับ นำเก้านะครับจับไปเพิ่มแต้มนะเก้าเป็นศูนย์ลดแต้มมานะครับก็จะเป็นในที่ในแปดแล้วก็เจ็ดนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเราก็จะได้นะครับในที่ในหลักสิบนะครับหลักสิบก็จะเป็นในที่ในแปด แปดกับเก้านะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะอาจจับคู่ไปก็จะได้ที่ในแปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์นะครับนำไปพิจารณากันได้หรือจะมาดูในสูตรสามตัวนะครับเนาะอ่านะครับสูตรสามตัว สามตัวไม่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะอืมตั้งแต่ในงวดนี้นะครับก็ อ่ะก็ขอให้มานะครับในงวดที่จะถึงนี้แหละนะครับสามตัวนะครับแต่ก็ใกล้เคียงนะในงวดที่แล้วนะครับหนึ่งศูนย์ หกสองห้าสี่นะครับก็มาในมาบนอยู่เนาะนะครับเสียดายศูนย์มันไปออกตรงเนี้ยนะครับเนาะอืมนะครับก็มาในที่ในสี่ห้านะครับเนาะ สี่ห้าเนาะมา อ่ะมาบนเนาะเป็นสูตรบนก็ต้องมาบนงวดที่แล้วนี่ไปล่างนะครับสูตร นี่นะครับอ่ะมาดูต่อกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ว่าจะได้ในที่ในเลขไหนนะครับ เข้าอีกเด้อขอให้เข้าสามตัวสักทีนะสูตรนี้นะครับ แต่สามตัวไม่เข้าอ่ะสองตัวเข้าก็ยังดีนะครับเนาะอืมแม่นปะครับ หนึ่งศูนย์ หกสองห้าสี่ หนึ่งศูนย์หก สองห้าสี่ หนึ่งศูนย์หกสองห้า สี่นะครับอ่ะโอเคมาหาในหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับหลักร้อยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าเด้อ หลักพันคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะครับหก สองเป็นสิบสอง นะครับแล้วแปดคูณสี่นะครับ แปด สี่ สี่ แปดนะครับเป็นสามสิบสองเนาะจะบวกกันนะครับสองบวกกับสองก็จะได้สี่นะครับสี่อีกแล้วนะฮะหลักร้อยนะครับต่อมาในหลักหมื่นนะครับเราจะนำในหลักสิบสิเออเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ แล้วก็ในหลักสิบนะฮะคูณด้วยเลขคูณที่สองเหมือนกัน ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับ ห้า สองเป็นสิบนะครับก็จับศูนย์บวกกับศูนย์นะครับก็จะเท่ากับศูนย์อ่าศูนย์อีกแล้วศูนย์อีกแล้วนะครับเนาะ อืมในตำแหน่งนี้ศูนย์มาสามงวดเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูในหลักหน่วยนะครับเนาะอย่าบอกนะว่าหลักหลักหน่วยนี่เป็นนะครับในที่ในสี่กับห้าเหมือนในงวดที่แล้วนะถ้าสี่กับห้านี่เลขเดิมเลยนะครับเนาะอ่ะในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับหลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับหก สามนะครับเป็นสิบแปดนะครับสอง ห้าเป็นสิบอ่าได้แปดนะครับ แปดเพิ่มแต้มนะครับแปดกับเก้าก็แสดงว่างวดนี้น่าจะมีแปดกับเก้านะครับเนาะอ่ะทำไมถึงว่ามันจะมีแปดมีเก้านะครับเนาะอ่ะหลักร้อยก่อนหลักร้อยเป็นสี่เออใช้สูตรจนเนี่ยจนสุดแล้วนะครับกระดาษจะหมดแล้วนะครับ อ่าสี่ ศูนย์ แปด เก้าอ่าแต่ในตำแหน่งตรงนี้น่าสนใจนะครับซึ่งแปด เก้านะครับแปด เก้าก็ไปชนกันนะฮะในที่ในสูตรสองตัวนะฮะสูตรเมื่อกี้เลยอ่านะครับเนี่ย เนี่ยแปด เก้าเนี่ยแปด เก้าเนี่ย มันจะเหมือนในงวดที่แล้วไหมนะครับชนในตำแหน่งตรงเนี้ยสี่ ห้าก็สี่ ห้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยแปด เก้าก็แปด เก้าเหมือนกันนะครับมันอาจจะ ไม่ได้เป็นแปด เจ็ดแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ยแปด ศูนย์ เก้า ศูนย์เนี่ยชนกันอยู่ในเนี้ย ก็เป็นได้หรือจะเป็นสี่นะครับหรือสี่อาจจะมาเหมือนเดิมนะครับเนาะจับสามตัวกันในสูตรนี้นะครับก็จะได้ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้าก็ติดสามตัวไว้นะครับเนาะอืม ก็มันอาจจะเป็นอ่าสี่ศูนย์หกก็ได้เออเก้ากับหกมันอาจจะพลิกกับหัวก็ได้นะครับอ่ะถ้าจับมาเปรียบเทียบกันมาชนกันสองในสองสูตรนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ที่มันชนกันเลยนะครับก็ ปิดไว้เนาะเดี๋ยวสีงงอ่า ก็มันก็ชนกันในที่ในเก้าศูนย์แปดศูนย์เนาะ ในเก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าแน่ๆแหละนะครับมีแปดกับเก้าในงวดนี้นะครับซึ่ง มันจะเหมือนในสี่กับห้าไหมอ่านะครับ ซึ่งสี่กับห้าเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็มักจะมีนะครับในที่ในเด่นสองนะครับเนาะ เนี่ยสองเนี่ย มาสอง ศูนย์นะครับเนาะอ่านะครับอ่ามาสอง หกอืมเหมือนออกเหมือนในงวดนี้เลยเนาะนะครับหก สอง สอง หกเนี่ย เนาะอืมบางทีมันก็อาจจะออกเหมือนกันก็ได้นะครับแต่ล่าสุดนะครับเป็นแปดกับเก้านะครับ ย้อนไปดูมีงวดไหนที่ให้แปดกับเก้ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่มีอืมไม่มีเลยนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ที่ให้แปดกับเก้ามานะครับเนาะก็อ่ะไม่แน่มันอาจจะถูกสามตัวแตกสามตัวก็เป็นได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ